สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สวนลูกไหนฝนจะพาไปกินลูกไหนคนทุกคนทุกคนหลายคนจะเข้าใจว่าลูกไหนกับเชอรี่ดอยมันคือตัวเดียวกันคนละตัวนะทุกคนลูกไหนลูกพรุนหรือลูกพลัมเป็นตระกูลของพลัมนะแต่ว่าถ้ามันแบบว่าเอาไปอบแห้งเขาเรียกว่าลูกพรุนอันนี้เป็นพันธุ์ของไทยนะทุกคนเวลาเราเก็บมาที่มันเป็นสีขาวๆแบบเนี้ยเขาเรียกว่ายีสต์หรือบูมมันสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมดแมลงเข้าไปเจาะกินเนื้อและเพื่อไม่ให้มันเหี่ยวเร็วนะทุกคนอันนี้ก็คือฝนไปเก็บมาจากต้นเดี๋ยวฝนพาจะพาไปดูนะนี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมน้องเขาก็คือแก่จัดมันก็จะเป็นแบบว่าลูกออกสีม่วงๆแบบนี้แล้วก็ควบคุมเคลือบด้วยยีสต์หรือบูมที่ฝนบอกเนาะสีขาวๆแบบนี้เดี๋ยวฝนจะไปเด็ดจากต้นให้ดู เดี๋ยวมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่าทุกคน นี่ฝนไปเด็ดจากต้นมาแล้วเวลาเราเอามือลูบออกแบบนี้นะคะเห็นไหม มันจะเป็นสีแดงออกเขียวแบบนี้คือเขาแก่จัดแบบนี้เราจะส่งลูกแบบนี้ไปให้ลูกค้าแล้วก็ไปบ่มนะคะทุกคนเนี่ยแล้วก็ฝนทำน้ำจิ้มมาด้วยทุกคนเดี๋ยวจะพาไปกินดูอันนี้เขาปลูกปลอดสารโอเคไหมปลอดสารไม่ใส่อะไรเลยน้ำก็ไม่ใส่คือมันอยู่บนดอยจริงๆทุกคนใช้แบบธรรมชาติเป็นออร์แกนิกนะคะคนที่มีปัญหาแบบว่า ระบบขับถ่ายไม่ปกติคือแนะนำให้ทานสดแบบนี้นะเดี๋ยวฝนจะกินให้ดูฟังเสียงนะ อืม แค่นี้ก็หวานแล้วนะ แล้วติดเปรี้ยวนิดๆไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วก็ทำน้ำจิ้มมาด้วยทุกคน ดู อืม อืม อืมดู หอม ฉ่ำ สดชื่นทันทีที่กินแล้วที่สำคัญนะทุกคนเราอยู่ที่ ป่าที่มีดอกกาแฟ กาแฟป่าดูทุกคนดูดิขึ้นเต็มเลยมันหอมอบอวลไปหมดเลย ดูสีแดงฉ่ำๆน้ำเยอะๆอ้าว ไม่ไหว คือต้องมีติดบ้าน เนี่ย โอเคนะไปหามากินนะ ตอนนี้นะทุกคนเราก็ กำลังลง ลงดอย ก็คือ อากาศดีอากาศร้อนถามว่าร้อนมันก็ไม่ได้ร้อนมากอะไรขนาดนั้น ดูต้นมัน อันนี้คือต้นที่แบบ มันเกิดมานานนมแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ คือเมื่อกี้ไปเจอต้นมาแล้วใช่ไหมล่ะ กินน้ำอีกก่อนนะทุกคนนะ คือ คือที่สุดเลย ขออนุญาตกินน้ำ ป่าเจ้าเขาขอเรากินน้ำหน่อยนะคะกลับไปกันนะคะ ที่เดิมทุกคน โอ้โหน้ำโคตรเย็นแหละทุกคนดูดิ น้ำเย็นมาก กินก่อน น้ำตรงนี้นะทุกคนไม่ต้องห่วง พี่เขาบอกว่าปลอดสารพิษ <laughs> ไม่ใส่ยานะจ๊ะกินได้สบายใจ ดูกันนี่ เก็บกัน ไปแล้วไปแล้วทุกคน ให้ดูดอยที่เรามา นู่นเลย เป็นไงล่ะอันนี้ก็คือเรากำลังเดินลงดอย ได้ยินเสียงน้ำกันไหม ซาซานี่คือเสียงน้ำ นี่แหละที่สุดเลย โอเคบาย